คุณน้องท่านผู้ชมผมมีความคืบหน้ากรณีเรื่องของงบกองทัพนิดหนึ่งวันนี้คุณจิรัฏฐ์ให้สัมภาษณ์ คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับ คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเนี่ยนะครับจะเป็นอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ICT รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณพรบ งบประมาณรายปีนะครับปี 66 ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตอนนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยอนุกรรมาธิการคือเขามี2ชุดนะอนุกรรมาธิการเนี่ยทำเรื่องเสนอกรรมาธิการชุดใหญ่
อืม
กรรมาธิการชุดใหญ่เป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาตามนั้นหรือเปล่า อนุกรรมาธิการเนี่ย เสนอฮะตัดงบกระทรวงกลาโหมฮะ 30,000 ล้าน นะฮะ ตัดงบกระทรวงกลาโหม 30,000 ล้านฮะ ในส่วนของครุภัณฑ์เนี่ยประมาณ 4,000 ล้านนะครับคิดเป็น 10% ของงบกระทรวงกลาโหม ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ฮะ เขาบอกว่ากองทัพเรือเนี่ย ของบการฝึกกองกำลังปฏิบัติการในเรือดำน้ำนะครับขณะที่เรือดำน้ำนี่ยังไม่ได้เลยแล้วยังไม่รู้ว่าจะมีเครื่องอะไรด้วย คุณจิรัฏฐ์บอกว่าในส่วนกองทัพเรือเนี่ยขอตัดงบเรื่องนี้เลย
อา
ขอตัดงบเรื่องของการฝึกฝนกองเรือดำน้ำทั้งที่ไม่มีเรือ นะกองทัพเรืออ้างว่าฝึกไปก่อนค่อยไปปฏิบัติงาน แต่คุณจิรัฏฐ์บอกว่ามันทำไม่ได้คุณน้อง
อ๋อ
กองทัพเรือบอกฝึกไปก่อนค่อยปฏิบัติงานแต่คุณจิรัฏฐ์แกแย้งว่ามันทำได้ยังไงเล่าเรือยังไม่ได้แล้วยังไม่รู้เลยว่าจะได้เครื่องยนต์หรือเปล่า แล้ว
เออ
มันเหมือน เราจะไปหัดขับรถแต่ เรายังไม่รู้เลยว่ารถเราจะขับเป็นรถอะไรอ่ะ
ครับ
นะ ก็บอกต้องตัดออกฮะจะไปอ้างว่าฝึกก่อนแล้วค่อยไปปฏิบัติงานเป็นไปไม่ได้นะอันนี้กองทัพเรือตัดไปนะงบฝึกฝนกองทัพเรือ กองทัพอากาศ F-35 2 ลำ 7,300 ล้านก็ถูกตัดฮะอนุกรรมาธิการไม่ให้ผ่านฮะเพราะว่าไม่จำเป็นและสมเหตุสมผล คือไม่เป็นไปตามที่พูดในสภา ในสภาบอกว่าจะได้เครื่องภายใน2ปีแต่ตอนหลังมาแจ้งอนุกรรมาธิการว่าเปลี่ยนเป็น4ปี นะคุณจิรัฏฐ์บอกว่าไปไปมามาเอาเข้าจริงเนี่ย10ปีจะได้เครื่องหรือเปล่าจะได้บินขึ้นหรือเปล่าและก็เลยถามว่าต้องใช้งบเท่าไหร่ถึงจะครบฝูง12ลำกองทัพอากาศบอกว่า 80,000 ล้านเป็นอย่างน้อย
อื
80,000 ล้านเป็นอย่างน้อยนะฮะ
ม
ก็เลยตัดอีกแกบอกตัดเลยฮะมันไม่ชัดเจน ที่สำคัญคือแกบอกที่ไม่พอใจนะคุณจิรัฏฐ์บอกว่าเรื่องเอกสารลับฮะกองทัพเรือกองทัพบกเนี่ยมีเอกสารลับซึ่งไม่ควรจะลับเลยเพราะต้องเปิดเผยในคณะอนุกรรมาธิการเวลาเอาเอกสารมาให้ต้องเซ็นรับ เลิกประชุมแล้วต้องคืนถึงขั้นนับจำนวนแผ่น จริงๆมันไม่ใช่เรื่องลับอะไรเลยเอกสารซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่คิดว่าลับเนี่ยคงเป็นเรื่องราคา นะ ส่วนเอกสารกองทัพบกมีชื่อผู้เปิดเอกสารเป็นลายน้ำในกระดาษอันนี้ก็บอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรถ้าจะเปิดเผยซึ่งเดี๋ยวจะเปิดเผยแน่นอน
โอ้โฮ
นี่ คุณจิรัฏฐ์ฮะ
แต่มัน
นี่มาเต็มฮะ
ก็ไม่น่าลับอะไรเนาะใช่ไหมเพราะมันเป็นการจัดซื้ออะมันก็น่าจะ หรือว่าเขากลัวหลักฐานเปิดเผยว่ากองทัพไปซื้ออะไรแล้วกลัวเพื่อนบ้านเห็นหรืออะไรอย่างงี้เหรอว่าเรามีอะไรบ้างหรืออะไรอย่างงี้เหรอ ใช่ไหมมันก็ควรจะ
โอ้โหคุณอ๊อฟ
เปิดให้ทราบได้
มัน แค่
อืม
เราแกแอมว่าอยากจะได้เครื่องบิน F-35 เนี่ยก็รู้กันทั่วโลกแล้วฮะ
อืม
นิตยสารอาวุธเอ่ยบริษัทขายเครื่องบินเอ่ยนี่เขาก็โอ้โหส่งข่าวกันพึบพรับแล้ว
คือก็พยายามนึกในเหตุผลนะพยายามมองในมุมของเจ้าของเอกสารนะว่าเออถ้าจะไม่ให้เขาดูเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารลับเนี่ยมันจะมีเหตุผลอะไรได้บ้างนะหรืออย่างอะไรส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศเหรอหรือมันก็ไม่น่าจะคือก็น่าจะเปิดให้ดูได้หรือเปล่าว่าเออปีนี้เราซื้ออะไรภาษีที่คุณเอาจากเราเนี่ยภาษีจากประชาชนเนี่ยคุณเอาไปซื้ออะไรบ้างเพื่ออะไร
อืม อา
ใช่ไหมมันก็ควรจะ
อา
เปิดเผยได้หรือเปล่า เออ นี่ชนิดนับหน้ากลับเลยใช่ไหมว่า
อืม
กี่หน้ากี่แผ่น โอ้โฮ
เอามากี่แผ่นขากลับนับแผ่นกลับไปด้วยกลัวไม่ครบกลัวหลุด
เออเขากลัวอะไรกันก็ไม่รู้ หรือกลัวไปเอาไปเปิดเผยแล้วคนเอาไปแชร์ต่อแล้วคนด่าอย่างงี้เหรอ
กลัวหลุด
ใช่ไหมคือถ้าคุณเหตุผลมีหลักการพอมีหลักฐานพอหรือว่ามันสมเหตุสมผลคนก็ไม่น่าด่านะผมว่า
เออ ฮะ
เออ แล้วนายกเพิ่งกำชับไปวันก่อนใช่ไหมเรื่อง F-35 บอกเฮ้ยซื้อไปเถอะเพราะว่าไอ้ที่เขาค้านกันเนี่ยค้านเป็นพิธี
คือเนี่ย ใช่ๆ
เดี๋ยวก็เห็นด้วยอยู่ดีเออเป็นไงวันนี้ตัดเลย
อา ฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวเขาบอกรอกรรมาธิการชุดใหญ่ฟันธง
ครับ
กรรมาธิการชุดใหญ่ฟันธงนะครับว่าจะเอาตามนี้หรือเปล่านะแต่ฟังแล้วมันก็เนี่ย ของบเรืองบฝึกฝนกองกำลังที่จะปฏิบัติการในเรือดำน้ำแต่เรือดำน้ำยังไม่ได้และยังไม่รู้ว่าจะมีเครื่องหรือเปล่า
<chuckles> อ๋อ
นะโดยอ้างว่าให้ฝึกไปก่อนแล้วค่อยมาปฏิบัติงานทีหลัง
เขาขอฝึกล่วงหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวกลัวปุ๊บเรือมาปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ทันไงคุณเอ็กซ์เลยบอกงั้นฝึกไว้ก่อนให้มีความพร้อมก่อนเรือมาปุ๊บใช้ได้เลย
อ๋อ
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นี่อาจจะมองในมุมของกองทัพผู้ใช้งานแต่มองในมุมผู้ตรวจสอบงบก็จะงงว่าเฮ้ย
บอก ก็บอกเรือก็ยังไม่มีเลยจะฝึกอะไร
เครื่องมัน เรือมันยังไม่มีคือประเด็นคือโอเคเรือไม่มีไม่เป็นไรคุณอาจจะอยากฝึกก่อนได้เรือแต่
เออ เออ
เครื่องยนต์มันยังไม่มีเลยคุณจะไปรู้ได้ไงมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าสเปคการใช้งานมันจะเหมือนกับเครื่องที่จะได้ไหมถ้าสมมติเครื่องใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่ครับใช่ๆนี่แหละครับอะก็ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับคุณจิรัฏฐ์ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในอนุกรรมาธิการแล้วก็ตรวจสอบประเด็นนี้มาตลอดนะครับอะรอดูว่าท้ายที่สุดในกรรมาธิการชุดใหญ่จะว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ